ฮะ อ้าว รู้เป็นคืออะไร <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเขาถึงทำรุ่น Superflex ออกมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับได้ปรับแปลง Revo นะครับตัว Superflex ได้เปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ ช่วงล่างนะก็แบบอาจจะให้นุ่มยิ่งขึ้นนะครับผมนะก็จะเป็นแบบ ขับกระบะนะครับ แต่นั่งแบบนุ่มๆเหมือนพวกรถเก๋งนะครับ พวก SUV ประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนมาค่อนข้างดีดีมากๆเลยนะ เพราะว่าสีดำผมลองขับดูแล้วนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ลองนั่งด้วยให้พี่ตั้มขับนะนุ่มมากๆเลยนะครับ ไม่โยนนะปกติพวกกระบะยกสูงนะครับ โยนเป็นประจำอยู่แล้วนะ ของทุกคันนะครับ แต่ลองมานั่งของ Superflex ดูนะผมแบบว่านุ่มมากเลยนะ นุ่มๆเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็ประดับยนต์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมคันนี้นะครับนะหล่อๆไปเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว 2.4 Entry นะครับผมนะตัว Superflex Prerunner นะครับ 4 ประตู เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับผมนะ แล้วก็คันนี้บอกเลยว่าได้ไฟมาคันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daylight มาพร้อมเลยนะครับ นะแต่ โฉมภายนอกเขาอันนี้ก็ขาดตัดหมอกนะก็เดี๋ยวตัดหมอกเดี๋ยวติดให้นะครับผมส่วนราคาคันนี้นะครับยังไม่มีนะครับ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับนะเผื่อได้ราคาพิเศษไปฟลุกๆไปนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ 2 คันนะครับนะสำหรับตัว Superflex คันนี้นะครับก็จะมีเป็นสีขาว1นะครับผมนะแล้วก็สีดำ1นะครับมาให้เลือกแบบคู่หูดูโอกันเลยทีเดียวนะครับนะโอเค ก็เดี๋ยวมาดูภายนอกกันสักหน่อยนะครับว่าคันนี้ต้องมีเก็บงานอะไรบ้างนะครับ ไมล์เมยเดี๋ยวก็ค่อยไปดูข้างในนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไมล์เท่าไหร่ฮะ20,000จริงนี่เฮ้ยโอ้โหไมล์น้อยยังวะ นะรถปีเบ็ดไมล์20,000ก็ถือว่าโอเคนะครับรับได้แล้วก็มีใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ โอ้ยสีดำไมล์7,000ฮะจริงดิ <laughs> เฮ้ย7,000ของไททันเขานะรีโว รีโวอีกคันนึงก็40,000อุ้ยไมล์ไม่ห่างกันเลยนะก็รถปีไล่ๆกันนะครับนะก็สีดำปีไอ้40,000ไปนะครับสีขาวก็20,000โอเคจ้างมานะครับแต่ผมบอกเลยว่าไมล์ได้มาน้อยมากๆนะครับสำหรับรีโวชุดหลังที่เราได้มาชุดนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูภายนอกสักหน่อยนะครับจากที่ผมดูคร่าวๆเมื่อกี้เดินดูรอบๆรถนะครับก็จะมี1ชิ้นนะครับที่ต้องทำนะครับเป็นกันชนด้านหน้านะครับนะก็มีแบบเหมือนจะโดนอะไรไม่แน่ก็อาจจะขัดออกนะเดี๋ยวลองขัดดูนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ แค่ล้างสีทั่วไปเฉยๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้ฝนตกด้วยนะก็ล้างๆไปนะครับผมนะ โอเคนี่นะครับไฟอย่างที่ผมบอกไปนะคันนี้ได้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี daylight มาพร้อมนะครับผมแล้วก็หน้านี่นะครับได้มาเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับกรอบใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตรงกลางตัดด้วยสีดำนะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปนะครับกันชนด้านหน้ามีทำนิดหน่อยนะแต่ผมลองขัดดูก่อนนะครับว่าลายนี้ต้องเก็บหรือเปล่าแล้วก็ส่วนที่2นะครับเดี๋ยวไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวผมติดให้พร้อมนะ โอเคนะครับมาดูแก้มนี่เดิมๆนะครับเหล็กนุ่มๆเลยนะครับเหล็กทั้งชิ้นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าคันสีดำก็มีน่าจะได้มาจากศูนย์นะครับ นะอันนี้น่าจะได้ชุดแต่งมาจากศูนย์นะครับแล้วก็นี่มานะครับดูล้อกันสักหน่อยนะครับผมอันนี้ก็จะได้มาของ Bridgestone นะครับอ๋ออันนี้น่าจะลงแว็กให้นะครับผมนะ ฮะน้าลงให้เมื่อกี้เลยเหรอโอ้โหสดๆร้อนๆเลยนะครับนะเป็นยางขอบ17นะครับรหัสยางก็ 265/65R17 นะครับผมเดี๋ยวผมขอดูปียางสักหน่อยอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ติดรถมานะครับเป็นยางปี21พร้อมใช้งานนะครับผมนะดอกยางแน่นๆเลยใช่นะครับไออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไมล์มันอยู่ 20,000 กว่าโลนะครับผมนะก็ใช้ได้ยาวๆนะครับอย่างปียางถ้านับจากปียางก็อีกได้อีก2 ปีนะอีก 2-3 ปีนะครับนะเป็นปี21นะครับผมถ้าขับก็อีกครึ่งนึงเลยนะอีก 20,000 โลชิวๆนะครับผมนะปีหน้าค่อยเปลี่ยน ฮะ นะขาดโป่งนะครับผมนะถ้าสนใจและอยากได้ก็บอกพี่เซลดูนะครับนะอยากแบบเอ้ยน้องพี่อยากติดโป่งล้อเพิ่มยังไงดีนะครับก็ลองคุยกับเขาดูนะครับอันนี้จะได้มาเป็นแม็กตัวใหม่นะครับ6ก้านนะอันนี้เขา เป็นรมดำมะใช่ไหม มันออกเป็นสีดำๆหน่อยนะครับนะ ไปเฟี้ยวชิบหายเลยนะครับ แม็กไม่ต้องทำนะคันนี้นะครับแม็กสวยๆเลยนะ มือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะครับอันนี้ก็อยากได้กันสาดเพิ่มก็ลองให้พี่เซลจัดการให้นะครับผมเดี๋ยวผมหาติดให้นะ นี่ อาจจะติดขัดหน่อยนะเพราะว่า รถแม่งใหม่วะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนะอันนี้ก็จะได้มาอย่างที่บอกไปนะครับเป็นตัว Superflex อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งอีกคัน ฮะ อ้าว รู้เป็นคืออะไร อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเขาถึงทำรุ่น Superflex ออกมานะครับก็ตัวนี้นะครับได้ปรับแปลง รีโวนะครับตัว Superflex ได้เปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับช่วงล่างนะก็แบบอาจจะให้นุ่มยิ่งขึ้นนะครับผมนะก็จะเป็นแบบ ขับกระบะนะครับแต่นั่งแบบนุ่มๆเหมือนพวกรถเก๋งนะครับพวก SUV ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าเปลี่ยนมาค่อนข้างดีดีมากๆเลยนะเพราะว่าสีดำผมลองขับดูแล้วนุ่มมากเลยนะครับแล้วก็ลองนั่งด้วยให้พี่ตั้มขับนะนุ่มมากๆเลยนะครับไม่โยนนะปกติพวกกระบะยกสูงนะครับโยนเป็นประจำอยู่แล้วนะของทุกคันนะครับ แต่ลองมานั่งของ Superflex ดูนะผมแบบว่านุ่มมากเลยนะนุ่มๆเลยนะครับแล้วก็นี่แม็ก liner นะครับ ได้ใช้ป่ะวะ <laughs> แม็ก liner นะครับด้านหลังก็สวยงามนะครับเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับนี่ไฟท้ายด้านหลังนะครับใหม่ๆเลยนี่ผมชอบมากเลยผมชอบดีไซน์ไฟท้ายเขามากเลยนะครับของ Revo ตัวใหม่นะก็นี่ได้มาหลอด LED นี่โอ้โหอย่างสวยนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้มุดนะ <laughs> ปืนเปียกนะครับ เดี๋ยวให้ พี่ทีมงานเขา insert ให้ดูนะครับช่วงล่างนะครับก็จะมีปรับแต่งตัวแผ่นแหนบใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีโช้คนะครับหนึ่งคู่นะซ้ายขวานะครับติดไว้ด้วยนะมันก็ดูง่ายๆก็มันเป็นโช้คพวกรถเก๋งพวก SUV เลยนะตัวนี้นะครับเพราะปกติแล้วกระบะของเรานะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีมันจะแบบจะไม่ใช่โช้คแท่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบตัวใหญ่ๆสปริงเห็นไหมอันนี้ก็จะได้มาเป็นช่วงล่างตัวใหม่นะครับก็ลองมานั่งดูนะครับลองมาขับดูนะแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคันนี้ 20,000 โลผมบอกเลยว่า ผู้ใหญ่นะครับที่เคยนั่งแบบกระบะเก่าๆนะผมบอกเลยว่าตัดภาพนั้นไปเลยนะครับคุณจะได้นั่งคุณจะได้ขับกระบะแต่เหมือน นั่งอยู่ใน SUV นะครับผมแต่ตัว Superflex นี่ได้มา 2 คันนี่บอกตรงว่าเห่อเหมือนกันนะเห่อพอสมควรเลยนะช่วงแรกๆนี่ขับบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ไอตัวเก่านะครับตัวโช้คเดิมๆเนี่ยเราขับประจำอยู่แล้วนะครับเพราะเราได้มาบ่อยนะพวกรีโวนะต่างไหมเหรอมันต่างกันอยู่แล้วไอ feel ขับอาจจะไม่เท่าไหร่ลองเป็น feel นั่งนะ feel นั่งข้างหลังเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับบันไดข้างพร้อมนะรถใหม่รถใหม่รถใหม่เนี่ยแหละพูดไม่ออกเลยรถใหม่นะโอเคช่างมันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับภายนอกนะครับก็ตัว Superflex ก็อธิบายไปแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่นะครับนะให้เหมือนกับพวก SUV พวกรถเก๋งนะครับแล้วก็เก็บงานภายนอกนะครับจะมีสีกันชนด้านหน้านะที่ผมบอกไปนะครับผมแล้วก็ติดตัดหมอกเพิ่มให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในสักหน่อยนะโอ้ภายในพอสมควรนะครับ ข้ามลงข้ามน้ำต่างๆนะโอเคภายในนะครับก็จะได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับผมนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ก็ตรงกลางก็มีที่พักแขนมาให้นะก็ ความสะอาดภายในก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันทีหลังนะครับ แล้วก็ออปชั่นภายในได้มาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับไม่มี cruise control นะครับผมนะก็นี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับมีเกียร์ Tiptronic นะครับผมแล้วก็มี Eco Mode มี Power Mode นะครับก็ Eco ก็ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับผมนะส่วน Power ก็เอาไว้ช่วยในการเร่งแซงนะครับผม รถแม่งใหม่จัดว่ะ <laughs> นะรถใหม่จัดเลย นะครับโอเค มา ดูไมค์กันดีกว่า 20,000 จริงหรือเปล่านะครับนี่เอ้ย 22,000 เองไมค์น้อยมากนะนี่ไมค์ 22,000 นะครับผมไมค์ใหม่เอ้ยไม่ใช่ไมค์ใหม่ไมค์น้อยมากๆนะครับ นะหน้าจอนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะได้มาเป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Low ตัว Low ไม่รู้เหมือนกันเอาตั้งแต่ตัว E ขึ้นไปแล้วกันนะครับตั้งแต่ตัว E ขึ้นไปได้มาเป็นหน้าจอ touch screen ทั้งหมดนะครับผมแอร์ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับผมนะก็ตัวหมุนนะครับก็สามารถต่อบลูทูธได้นะครับเล่นวิทยุนะครับ ว่า
มาเพิ่มมา
ใช่เหรอ
นั้น 144
เอ้ย มันเพิ่มมาใช่ ใช่ว่ะ เฮ้ยได้มาเพิ่มมาด้วยนะครับจากตอนนั้นถ้า141ดิ141นะครับผมนะจาก141นะครับเป็น150ม้าอู้แรงขึ้นนะครับผมนะ เอ้ยอันนี้เพิ่งรู้นะเพราะว่าไม่เคยขับเหยียบสุดขนาดนั้นนะพวกกระบะอะไรพวกนี้นะเอาจริงกระบะผมโคตรป๊อตเลยนะผมกลัวคุมรถไม่อยู่นะครับเพราะรถแม่งใหญ่นะครับผมก็ได้ม้าเพิ่มมานะครับจาก141นะครับเป็น150ม้านะครับผม อ้าวทำไมเขาเขียนว่า5คนวะในห้างหน้า5ที่นั่งเหรอ <laughs> ผมเขียน5ที่นั่ง5ที่นั่งเหรอ
ดอกเบี้ยเดียวกันกับรถเก๋ง
อ๋อนะพูดถึงดอกเบี้ยตั้งหน่อยก็อย่างที่พี่ตะกล้องบอกนะครับก็ตัวกระบะ4ประตูนี่ก็จะเป็นดอกเบี้ยตัวเดียวกับพวกรถเก๋งนะครับผมนะ ฮะ
ถูก
ถูกนะ
เบี้ยถูก
ใช่ดอกเบี้ยถูกนะครับก็มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับโปรโมชั่นของเรานะเอาพูดถึงโปรหน่อยดีกว่านะพูดถึงโปรโมชั่นแล้วเพราะรถใหม่ไม่รู้จะอธิบายอะไรมันไม่มีงานอะไรที่ต้องทำอ่ะนะครับก็เดี๋ยวพูดเรื่องโปรโมชั่นของแถมอะไรพวกนี้สักหน่อยนะครับผมราคานะครับคันนี้ยังไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวพี่ตากล้องเขา insert ให้ดูนะครับส่วนรถที่ได้มาเป็นปี 2020 นะครับ 2.4 Entry นะครับ นะ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นจองเท่าไหร่นะ199หรือว่าอะไร จอง 999 บาทนะครับผมรับเงินกลับบ้านไปเลย 20,000 บาทนะครับผมมาดูหน้าจอดีกว่านะครับผมก็มีต่อบลูทูธได้นะครับมีวิทยุนะครับผมแล้วก็มี USB นะครับเล่น iPod ต่อ iPod ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี Android Auto นะครับผมมี Apple CarPlay เอ้ย สุดว่ะ <laughs> ได้มาสุดมากๆนะครับผมแล้วก็มี Smart Link มาให้ด้วยนะครับแต่ น่าเสียดายนะคันนี้เห็นพี่เขาบอกว่า กล้องหลังมันไม่มีมานะแม่งเอ้ยได้หน้าจอทัชมาแล้วอ่ะให้กล้องหลังมาหน่อยดี นะ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็กล้องหลังถ้าลูกค้าอยากติดกล้องเพิ่มก็สามารถบอกได้นะครับผมนะจะติดกล้องตรงนี้หรือว่าจะเอาลงจอน่าจะทำได้นะครับผมก็เดี๋ยวลองหาข้อมูลหน้าจอทั้งนิดนึงนะเพราะว่าได้มายังไม่ได้เล่นเลยตัวนู้นก็ได้มาก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผมนะก็ล้างๆเลิงๆก็จะหมดอยู่แล้วนะครับนะลูกค้าก็จะจองอยู่แล้วนะครับรถยังไม่เสร็จเลย <laughs> รถยังไม่ทันเสร็จเลยลูกค้าจะจองแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้านะก็ได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch นะครับผม Eco Mode Power Mode นะก็ปกตินะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่าอุ้ยแต่ผมอยากเป็นคนขับรถให้ยังเลย อยากนั่งอ่ะ นะครับ ก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมเคยพูดไปนะใน เอาตั้งแต่ยุคตัวเก่านะครับผมส่วนของ Toyota เนี่ย Revo นะครับเขาทำมาด้านหลังนะครับเบาะหลังค่อนข้างใหญ่นะครับผมนะก็รับกับสรีระของทุกแบบทุกรุ่นเลยทุกไซส์ด้วยนะครับอย่างผมนะผมเป็นคนตัวใหญ่นะผมก็นั่งก้นพอดีเลยนะครับโอเคนะครับเบาะใหญ่นะครับ เบาะใหญ่นุ่มนะครับผมแล้วก็ยิ่งแบบ ตัว Superflex เนี่ยทำโช้คช่วงล่างทำช่วงล่างมาใหม่เนี่ยผมอยากลองนั่งมากเพราะว่าไม่เคยได้นั่งเลยนะแต่ขับอยู่แล้วนะครับแต่อยากนั่งนะครับผมนะก็ เดี๋ยว วันไหนว่างๆนะครับเดี๋ยวให้พี่ตั้มขับให้เดี๋ยวเรานั่งกันดีกว่านะครับแล้วก็มาลองดูว่ามันนุ่มขนาดไหนแต่คือผมดูอะนะจากที่ผมดูในแบบรีวิวของหลายๆคนนะครับที่ซื้อป้ายแดงไปนะครับเขาว่าถ่ายลงถ่ายอะไรพวกนี้เขาบอกว่าโอเคมากนะครับผมช่วงล่างดีมากๆเลยนะไปเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันดีกว่านะครับคันนี้ ยังไม่ได้เข้าศูนย์ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้อะไรเลยเพราะรถเพิ่งมานะครับก็เดี๋ยวดูกันสักหน่อยนะครับว่าคันนี้ต้อง service อะไรบ้างนะไป โอเคนะครับผมมาดูช่วงหน้าหน่อยเอ้ยวันนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับพามาดู daylight เอ้ยเดี๋ยวผมปิดไอ้นี้ก่อน เมื่อกี้เปิดไฟหรี่ไว้ <laughs> ฮะนี่เต็มเฮ้ยแต่มันโดนไฟสูงวะ
มาให้มันอยู่มืด
อ๋อ
อยู่ในร่มมัน
มันเป็น multi ไง multi-reflector นะครับผมนะ ก็สำหรับของพวกโตต้านี่ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับเวลาแบบเข้าที่มืดนะก็ตัดเข้ามาเปิดไฟให้เราเองนะครับผมนะด้านหน้าก็จะได้มาเป็น daylight นะเห็นไหมมีโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะครับผม ส่องสว่าง ใช่ใช่แบบเอ้ยแบบเอานี้ก็จริงๆนะก็แบบ ผมก็คนหนึ่งนะเวลาขับรถนี่ขี้เกียจเปิดไฟมากเลย <laughs> นะก็ได้ multi-reflector มาก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมเวลาเข้าที่มืดเนี่ยมันตัดให้ auto ไงมันตัดอัตโนมัตินะครับก็ชอบตรงนี้ของมันนะครับผม โอเค แต่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ยังเป็นแบบเครื่องยนต์ตัวเก่านะครับผมนะ เปลี่ยนแค่ช่วงล่างนะครับ แล้วก็รูปโฉมภายนอกนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะไม่เช็คศูนย์ ผมมีนัดเข้าศูนย์แล้วนะครับนะถ้าจำไม่ผิดไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับผมเดี๋ยวขอเช็ควันอีกที
รอบ20,000
นะก็เดี๋ยวเช็ครอบ20,000 โลนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ไมล์ก็ 22,000 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเช็ครอบ 20,000 ไปนะครับผมรอบนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมแต่น้ำมันเกียร์น่าจะยังนะโอเคมา ดูตั้งหน่อยนะครับผมน้ำมันเครื่อง ดำอ่ะ น้ำ <laughs> มันเครื่องดำอ่ะนะครับผมไม่ต้องห่วงก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับผมพร้อม นะแล้วก็power ยังโอเคนะครับผม power ยังโอเค ถามว่าทำไมถึงโอเค power มันจะสีนี้อยู่แล้วนะครับ เราแค่ดูว่ามันหนืดไม่หนืดแค่นั้นนะครับนะ นี่ไม่หนืดนะไม่หนืดนะครับผม มัน power ไม่หนืดนะครับ โอเคนี่ เครื่องนิ่งมากๆรถปีใหม่รถแม่งปีใหม่ธรรมดา นิ่งนะเครื่องนิ่งมากเลยเพราะปกติแม่งโยกแล้วโคลงเคลงแล้ว ฮะ อารมณ์ตัวใหญ่มาก อารมณ์ตัวใหญ่มากนะครับผมแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นปกตินะครับผมแล้วก็น้ำมันเบรกก็ปกตินะครับโอเค ทรงภายนอกเอ้ยไม่ใช่ภายนอกภายในนะครับผมก็เดิมๆได้มาเดิมๆเลยนะครับหัวน็อตไม่มีถอดนะครับคันด้านหน้าไม่มีโดนนะครับผม <coughs> ไปเลยนะ ออกอะ ไปกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมฝาก Toyota Hilux Revo คันนี้ด้วยนะครับรถปี 2021 นะครับเครื่องยนต์ 2.4 e-Entry นะครับว่าศูนย์มีนะครับผมแล้วก็ประกันศูนย์เหลือนะครับผม รถปี 21 นี้ปี 2 น่าจะเหลืออีกปีนึงเต็มๆนะครับผมประกันศูนย์เหลืออีกปีนึงเต็มๆเลยนะครับถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับโปรโมชั่นอะไรก็เพียบนะครับผมแล้วก็ราคาด้วยนะครับ พิเศษมากมายนะครับผมส่วนราคาคันนี้ก็เดี๋ยวรอราคากับทางนายห้างใหญ่คู่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ